สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2566 ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักสำหรับชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Seven of Cups The Chariot Nine of Pentacles Eight of Cups Three of Pentacles The Magician Five of Pentacles Devil King of Pentacles Three of Cups ค่ะสำหรับในเรื่องของการงานนะ การงานเป็นการเดินทาง เป็นการเดินทางเกิดขึ้นไม่ว่าใกล้ไกลนะคะ เป็นการทำงานที่มันไม่อยู่กับที่ บางครั้งคุณจะต้องแบ่งเวลาจัดสรรดีๆ ในเรื่องของเวลา ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วย ต้องสู้นะคะ ต้องสู้สำหรับชาวราศีสิงห์ เดินทางอยู่บ่อยๆ ระวังสุขภาพด้วยก็แล้วกันในช่วงนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นเหมือนคุณได้รับโอกาสนะ คุณอาจจะได้รับโอกาส เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน จากที่ทำงานมีโอกาสเกิดขึ้น มีคนหยิบ นำเสนอโอกาสมาให้กับคุณ ถือว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะต้อง โชว์ฝีมือความสามารถของคุณในช่วงนี้ เพื่อมันจะต่อยอดไปในเรื่องของการทำงาน ระดับตำแหน่งหรืออะไรบางอย่างที่มันจะทำให้ ชีวิตคุณมันเปลี่ยนขึ้น มันปรับขึ้น มันยกระดับชีวิตให้มันดีขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของคุณในช่วงนี้ การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นกลุ่ม จะช่วยผลักดันให้ตัวคุณ ยกระดับ ของคุณให้ตัวคุณให้มันดีขึ้น แล้วคุณจะดูมั่นคง ซึ่งงานที่เข้ามาบางครั้งตัวคุณก็ยังคิด เหมือนมีการคิด เหมือนมีการพิจารณา เหมือนมีการวางแผน ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดี และตัวคุณก็สามารถที่จะ ทำงานในช่วงเนี้ยได้เป็นอย่างดี เหมือนมัน มีงานเข้ามาที่ท้าทายความสามารถไหม หรืองานประจำที่ทำอยู่ ดูแบบแปลกแหวกแนวไปกว่าเดิม แต่ตัวคุณรับไหวไหม ไหว ช่วงนี้ไอเดียคุณมา แล้วก็สามารถที่จะรู้เหตุการณ์ที่มันจะเข้ามา เหมือนมีช่วงเนี้ยเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นคนที่มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ มีอะไรแบบแจ้งเตือนก่อนว่า จะต้องเป็นไปตามแบบนี้แบบนี้นะ สามารถมันก็เลยส่งผลให้ ในเรื่องของการงานของคุณ คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำมันได้อะหมายถึงว่าแก้ปัญหาได้ เหมือนกับเป็นคนที่ รู้คาดการณ์คาดเดาเหตุการณ์ว่ามันจะต้องเป็นประมาณเนี้ยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ทำให้คุณยอมรับแล้วก็เรียนรู้ ปรับตัวให้เข้ากับ ทุกๆเหตุการณ์ที่มันเข้ามา แม้บางครั้งอาจจะอึดอัดบ้างอาจจะเสียใจบ้าง แต่บางทีคนที่ทำงานหนักหนักเกินตัวเกินกำลังเกินตัวเองหักโหมมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นให้มีเวลาพักผ่อนบ้าง เพราะบางทีมันเหมือนกับมันเร่งรีบมันจำเป็นหรือเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะทำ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 จนไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะดูแลตัวเอง ดูแลตัวคุณก็คือตัวคุณนั่นแหละ ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้าง บางทีอาจทำงานหนักเกินตัวเกินเวลาเกินกำลัง แต่ก็ไม่เหมือนกับว่า จะมีอะไรพิเศษเข้ามาก็ยังเท่าเดิม อย่าทำเกินไป มันเหมือนกับมันเป็นการแบบ ลุ่มหลงไปเลย หลงหลุดไปเลยเกี่ยวกับการงานเหมือนอยากให้มันเสร็จนะก็เลยเป็นการที่แบบต้องเร่งรีบต้องทำนะคะทำเกินเวลาเกินกำลังตัวเอง เดี๋ยวจะไม่มีเวลาพักผ่อน เดี๋ยวร่างกายจะทรุดโทรมนะคะ คุณเป็นคนที่ถนัด คุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วสำหรับชาวราศีสิงห์เป็นคนที่สู้ เป็นคนที่แข็งแรง ผลงานของคุณ มันจะส่งผล มันจะดี มันจะมีคนเห็น มันจะมีหัวหน้างาน ผลงานมันจะดี ถ้าคุณได้ลุยมันอย่างเต็มที่ และตัวคุณจะเหมือนกับ คุณรู้สึกว่าคุณ อยากได้ในเรื่องของความมั่นคงเกิดขึ้น ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ช่วงนี้คุณก็ลุยลุยมาก ลุยจนหักโหมนะคะ หักโหมชีวิต หักโหม เวลาจนไม่มีเวลาได้ดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้หันกลับมาดูแลตัวเองบ้าง อาจารย์เชื่อว่าคนที่ขยัน คนที่ทำงาน คนที่ทำความดี ยังไงความดีมันก็จะส่งผลช่วยผลักดันตัวคุณให้ดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ หันมาดูแลตัวเองบ้าง พักผ่อนนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของการงานให้นะคะ อยากจะบอกอะไรไหมสำหรับชาวราศีสิงห์ The Hermit Page of Pentacles Ten of Pentacles ค่ะ ไพ่บอกว่าบางทีคุณ อาจจะเครียดกับงานมากเกินไปนะ จนเหมือนกับกักตัวเก็บตัวอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นให้ออกมานะคะ อย่างน้อยคุณก็มีครอบครัว ความมั่นคง ความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณ คุณสู้นะ ทำงานเกินตัวจริงนะคะ เด็กถือเหรียญ มันหมายถึงการทำงานเกินตัวเกินกำลังที่คุณมีอยู่ทำงานหนักนะคะเกินวัย แต่คุณก็สู้คุณดูเข้มแข็งอะดูแล้วคุณสู้คุณไหวคุณเข้มแข็งแม้ว่าจะเหนื่อยจะยังไงอะนะคะยืนขาเดียวแต่ก็ยังไหวที่จะถือเหรียญเหรียญใหญ่มากเลยนะคะสู้แล้วก็เก่งและสุดท้ายคุณจะได้มานะคะ10เหรียญ มันหมายถึงความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์สิ่งต่างๆที่คุณจะได้นะคะทรัพย์สินเงินทองความมั่นคงถ้าพื้นฐานดวงของคนที่ดีก็จะดีขึ้นไปถ้าคนที่ดีมากๆก็เหมือนกับ ได้รับ รวมถึงในเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองมรดกสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามานะคะเพราะมันเป็นไพ่ ที่เต็มนะคะ10เหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างความสุขความสมบูรณ์เงินทองนะคะซึ่งคุณจะได้รับมันส่งผลมาจากการที่คุณขยัน การที่คุณสู้ นะคะการที่คุณสู้การที่คุณทำงานหนักเกินตัว ชาวราศีสิงห์คุณจะดูมั่นคงมากมากในช่วงของเดือนนี้สำหรับในเรื่องของการงาน ต่อไปในเรื่องของการเงินการงานของคุณดีสักขนาดนี้เพราะฉะนั้นการเงินของคุณก็เข้ามาเหมือนกันนะคะการเงินจะเข้ามาจากช่องทาง ของคุณที่คุณทำมีงานประจำมีงานที่2งานที่3มันจะเข้ามาแล้วก็เป็นการเงินที่ดูมั่นคงมากขึ้นจนตัวคุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกดีแล้วก็ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมือนกับกอบโกยได้ก็กอบโกยเป็นช่วงในเรื่องของการเงินมันเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องวางแผนต้องคิดให้ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาชีวิตขาขึ้นของคุณเลยก็ได้นะคะมันเป็นช่วงที่กำลังดีแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มันมีโอกาสที่เข้ามาเงินของคุณจะเข้ามาในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในชีวิตเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักก็มีโอกาส ได้เริ่มต้นความรักกับใครสักคนมันเหมือนความรักใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าแต่มันเหมือนมันเริ่มต้นรักกันอีกครั้งหนึ่งเป็นการเริ่มต้นความรักที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบางครั้งบางทีตัวคุณเหมือนกับ ก็ยังรู้สึกเหมือน ใช่ไหมหรือไม่ใช่หรือยังไงแต่ก็รู้อยู่ว่าในใจก็ยังคิดถึงในใจก็ยังต้องการเขากลับมาแต่บางครั้งเหมือนอีกใจก็แบบกลัวผิดหวังกลัวเสียใจกลัวถูกทิ้งหรือยังไงให้อยู่แต่อีกใจหนึ่งก็บอกว่ายังรักอยู่ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนคนที่แบบ เข้าใจบอกว่าเข้าใจความรักที่มีเข้ามาไหมเข้าใจการเริ่มต้นมีไหมก็เผื่อใจไว้ด้วยเผื่อใจไว้เจ็บเผื่อใจรักตัวเองบ้างรักเขาไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็เผื่อใจมันเป็นการเข้าใจการเรียนรู้ ความรักที่ดีนะไม่ใช่ว่ารักเขาให้เต็มร้อยพอผิดหวังเสียใจแล้วตัวเองก็แบบซึมเศร้าอันนี้จะไม่เกิดกับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ตัวคุณรู้สึกเหมือนเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของความรักแล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะคะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่รัก ก็ต้องแบ่งด้วยนะคะ แบ่งในพื้นที่ส่วนตัว เพราะชาวราศีสิงห์เองคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง บางครั้งถ้าคนที่จะเข้ามาจีบ คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนคุณก็ต้องเข้าใจในตัวคุณ เข้าใจและยอมรับในตัวตนที่คุณเป็นแบบนี้ ต้องมีอิสระให้พื้นที่ส่วนตัวบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงอะไรไปนั้น เพราะตัวคุณจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเบื่อง่ายด้วย หงุดหงิดง่ายด้วย สำหรับชาวราศีสิงห์ อารมณ์ร้อนค่ะ อารมณ์ร้อนมาที่หนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดว่ารักใครก็รักจริงนะ ก็รักไปทีละคน แต่ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยว่ากันไปนะ จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ เจ้าชู้ไหม นิดๆ มีบ้างนะคะ ชอบบริหารเสน่ห์ตัวเอง เป็นคนที่คารมดีอ่ะ คารมดีแล้วก็มีเสน่ห์ ไม่ว่าใครอยู่ใกล้ก็จะหลงรักตัวคุณสำหรับชาวราศีสิงห์ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้เกี่ยวกับในเรื่องของความรัก อยากจะบอกอะไรไหม Six of Wands Nine of Cups Nine of Swords เริ่มต้นค่ะ มันเหมือนชัยชนะ มันเหมือนโอกาส มันเหมือนความสำเร็จ ความรักที่คุณปรารถนา ความรักที่เราคอย หรือเจอคนที่ใช่ก็ได้ มันเหมือนความสำเร็จ มันเหมือนเจอคนที่ใช่ ถ้าเปรียบความรักก็คือได้ละ ได้แฟนละ ประมาณนั้น เจ้าชู้เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขานะคะ เป็นคนอารมณ์ดี คารมดีด้วยนะคะ ดูดี ลักษณะโปรไฟล์ดี หน้าตาดีนะคะ แล้วก็เจ้าชู้นิดๆนะ เจ้าชู้นิดๆ แต่ถามว่า จริงใจรักไหมก็นะคะ ก็รักอยู่นะ แล้วก็พยายาม อะไรที่มันเป็นทุกข์ อะไรที่เป็นอดีต หรือเรื่องราวเก่าๆที่มันเป็นความทุกข์ ความเสียใจที่ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณเสียใจ ให้คุณลืมซะ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือมีใครเข้ามาเพื่อที่จะดูแลหัวใจ สำหรับชาวราศีสิงห์อีกครั้งหนึ่ง ที่เคยทุกข์ ที่เคยเครียด ที่เคยเจ็บ อย่าเอามาติดในหัวใจ มันจะทำให้คุณยิ่งทุกข์ยิ่งเศร้า แล้วคุณจะ จมอยู่กับอดีตหรือเรื่องราวเก่าๆ หรือสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ คนนี้แหละจะทำให้คุณ ดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ดู มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เป็นการเริ่มต้นที่ดีอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ที่บอกไป มันบอกเหมือนกับได้เจอได้พบเป็นรางวัลชีวิตที่คุณจะได้พบใครบางคนที่เข้ามา แล้วทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึก มีความหวัง อีกครั้งหนึ่ง เป็นชีวิตที่มันเปิดกว้างอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เป็นพลังงานที่มันดีอะ เป็นพลังงานบวก เป็นความรัก เหมือนกับได้เจอ แสงสว่างอีกครั้งหนึ่ง เจอคนที่ใช่ เจอคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงของ เดือนธันวาคมปี 2566 นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไปนะคะ ทั้งการงาน การเงินความรักในช่วงนี้ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ